มันไม่ง่ายเลยสำหรับการอยู่ที่นี่ นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ผมก้าวเข้ามาณที่แห่งนี้
มาทำงานวันนี้วันแรกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วนี่ป้าชื่อ
ป้าโอค่ะ ตามป้าโอมาทางนี้นะคะ
ครับ
เฮ้ยกิจ
เอ้า
เราไม่เข้าใจเลยอ่ะ ทำไมนายถึงเลือกเข้าชมรมถ่ายภาพอ่ะ
เออนั่นดินายชอบเล่นดนตรีไม่ใช่เหรอทำไมไม่เข้าชมรมดนตรีล่ะ
เฮ้ย เอานะ เราก็แค่อยากลองทำอะไรใหม่ๆบ้างปะวะ
ฮันแน่อยากลองทำอะไรใหม่ๆจริงหรือเปล่า
เออ
หรือเป็นเพราะสาวคนนั้นกันนะ
อุ้ยป้าโอ
หมวด M เนี่ยคือหมวด manual เป็นหมวดที่ผู้ใช้ต้องตั้งค่าเองทั้งหมด ส่วนมือใหม่แนะนำให้ใช้หมวด A คือหมวด auto ที่กล้องจะประมวลผลและตั้งค่าเองให้ทั้งหมด
ครับ ขอบคุณครับป้าโอ
เออเมื่อกี้แอบถ่ายรูปเราเหรอ
อ่า ใช่ครับ
ไหนขอเราลองดูรูปหน่อยดิ นี่เพิ่งเคยถ่ายครั้งแรกหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ก็เพิ่งรูปสองเองครับ
เหรอ งั้นเดี๋ยวเราช่วยสอนให้ได้นะ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปถ่ายรูปข้างนอกพอดีอะ ไปด้วยกันไหม
ไปครับ ไป นี่เธอชื่ออะไรนะ
เราชื่อทำใจอะแล้วนี่คุณชื่ออะไรนะคะ
ผมกฤษณาครับ และผมก็ประสบความสำเร็จจนได้
อ๋อ ถ่ายรูปได้เหรอครับ
ทุกวันนี้ถ่ายยังเบลอเลยครับ
แล้วที่ประสบความสำเร็จเนี่ยคืออะไรเหรอครับ
เอาบอส สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตัวเองตัวเอง อุ๊ย เออบอสคะ
ครับ
คือว่าเรื่องกิจกรรมคืนความสุขสู่สังคมในสถานการณ์โควิด -19 ของบริษัทเราอะค่ะ บอสได้เตรียมโปรเจกต์หรือยังคะ นี่มันวาระเร่งด่วนมากๆเลยนะคะ
ก็ถ้าเป็นเรื่องนั้นผมได้เตรียมเป็นเก้าอี้ความดันลบ เป็นรถเข็นความดันลบให้กับโรงพยาบาลที่ขาดแคลนแล้วนะครับ ส่วนคุณก็ช่วยเช็คจำนวนให้ตรงตามยอดที่ผมแจ้งไว้ แล้วก็จัดส่งมอบให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ได้ค่ะบอส
ครับ มันไม่ง่ายเลยครับ ไม่ง่ายที่สถานที่แห่งหนึ่งจะให้ผมได้มากขนาดนี้ ให้เพื่อน ให้พี่น้องที่อบอุ่น ให้ความดูแลเอาใจใส่ ให้ผมได้พัฒนาตัวเอง และที่สำคัญที่สุด ให้เธอกับผมได้มาพบกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณครับป้าโอ
Osotspa พลังเพื่อเสริมสร้างชีวิต